แม้ไหนๆพูดถึงกระทรวงมหาดไทยแล้วก็อยากจะพูดถึงปฏิบัติการของกระทรวงมหาดไทยอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกัน
อืม
ที่ไปจับมือร่วมกันกับตำรวจนะคะ ปฏิบัติการนี้เรียกว่าปฏิบัติการฟ้าใสไร้ควัน โอ้ยได้ยินชื่อก็รู้แล้วว่าหมายความว่ายังไง
อันนี้ก็เป็น
อืม
เรื่องที่อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณพวงเพชรชุนละเอียดเนี่ย
ค่ะ
ให้ความสำคัญดึกๆดื่นๆก็ไปบุกกับเขาด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือบรรดาจังหวัดต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็เดินหน้าในการกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้าด้วยเหมือนกัน
อ่า ยังคงเดินหน้าอยู่ อ่า
เพราะว่าอะไรย้ำกับคุณผู้ชมนะคะ ว่าบุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่นะคะเอาไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อนเลย
ครับ
ที่นี่คุณสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดก็เดินหน้าจัดระเบียบสังคม ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและป้องกันปัญหายาเสพติด สั่งชุดปฏิบัติการพิเศษของฝ่ายปกครองไปร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลงพื้นที่ปราบปรามร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย และร้านจำหน่ายน้ำกระท่อมผิดกฎหมาย เขาไปสองร้านยึดของกลางได้มากเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาจากทั้งสองร้านนั้น พร้อมกับของกลางทั้งหมดส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเขาออกปฏิบัติการครั้งนี้จากการร้องเรียนผ่านอะไร
อืม
คือประชาชนเนี่ยบางทีก็จะมีผ่านศูนย์ดำรงธรรมใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้ร้องเรียนผ่านสวทอุบลราชธานี
ครับ อืม
เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ผ่านทางรายการเปิ่งแยงแปลงเมืองกับผู้ว่าอุบลคือเหมือนจัดรายการที่พูดคุยกับท่านผู้ว่าโดยตรง
อืม
โดยสวทอุบลราชธานีแหละ
งั้น
พอสุดท้ายก็ทราบเบาะแสเลย
การปราบปรามแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตา
ค่ะ
อ่ะ ไปดูที่สมุทรสาครก็ปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง นายผลดำธรรมนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยสั่งชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ ลงนะ ก็ไปจับร้านค้าสะดวกซื้อในตลาดนัดที่ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จับกุมผู้กระทำผิดได้หนึ่งรายพร้อมของกลางมูลค่ากว่า เจ็ดแสน โอ้โห เดี๋ยวนี้ร้านตามตลาดนัดนี่มีอุปกรณ์พวกนี้มูลค่าถึง เจ็ดแสน เลยนะ
เกือบล้านเลยนะคะ
นี่ตลาดนัดนะ
ไม่น้อยเลยค่ะ
แล้วก็ร้านดังกล่าวมีลักษณะเป็นอาคารชุดประตูทางเข้าเป็นกระจกปิดด้วยสติกเกอร์ขาวทึบ มีชุดเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ยจำนวนมากอยู่หน้าร้านเพื่ออำพรางว่าเป็นร้านขายเสื้อผ้า แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในร้านจะพบเป็นร้านขายบุหรี่ไฟฟ้า อืม
อืมอำพรางกันตลอดเลย ที่เชียงรายก็อำพรางเหมือนกันค่ะ ที่เชียงรายเขาเปิดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสไร้ควัน คุณพุทธิพงศ์ศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย สั่งชุดปฏิบัติการพิเศษปกครองสนธิกำลังกับตำรวจค่ะ บุกจับร้านค้าลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กและเยาวชน สาม ร้านนะคะ ที่เชียงรายเนี่ยสามร้านที่เขาไปบุกจับเชื่อไหมคะ เป็นร้านที่เพิ่งถูกจับกุมได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนเลย
อือฮึ
แล้วก็มาเปิดกันอีกเจ้าของร้านเปิดหน้าร้านเป็นร้านเหมือนกับเป็นขายของทั่วไป วางน้ำหอมเอามาตบตาเจ้าหน้าที่ แต่พฤติกรรมก็คือขายบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กและเยาวชน รวมถึงลูกค้าทั่วไป เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนเข้าตรวจสอบร้านดังกล่าว ก็พบว่าร้านก็เป็นการติดฟิล์มสีขาวขุ่นอำพรางไม่ให้มีการมองเห็นจากด้านนอก เข้าไปสู่ด้านใน และมีกล้องวงจรปิดรอบทิศทางเลยนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าด้านนอกสถานการณ์เป็นยังไง ผู้ซื้อเขาก็รู้กันเองในกลุ่มแหละค่ะ ในกลุ่ม
อืม
ไลน์ กลุ่ม Facebook บอกว่าที่เนี่ยมีมีบุหรี่ไฟฟ้าขายอยู่ เจ้าหน้าที่เข้าไปก็ยึดของกลางได้จำนวนมาก แล้วก็มูลค่าหลายแสนเหมือนกันค่ะ
คือย้ำนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราเคยให้ดูรูปแบบผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมีความสวยงามน่ารัก เพราะเป้าเขาคือเยาวชน
ค่ะ
มุ่งไปที่เยาวชนนะครับ มีความสวยงามคุณผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยต้องคอยสอดส่องดูแล ถ้ามีอะไรหอมๆติดเสื้อผ้าเด็กมาเนี่ยให้สันนิษฐานเลยว่าลูกน่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วล่ะ
และบุหรี่ไฟฟ้าปัจจุบันนี้มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของกลิ่นอย่างเดียวที่มันมีกลิ่นหอมเย้ายวนเด็กๆรูปลักษณ์ต่างๆที่บอกว่าสวยงามเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตา
ฮะ มันมีสารให้ติดด้วย
หรือว่าเป็นรูปของขนมเนี่ยค่ะ
ฮะ
บางทีเราอาจจะเข้าไม่ถึงในฐานะที่เราเองไม่ได้ไปเดินดูไม่ได้ไปส่องดูว่าเอ๊ะมันมีลักษณะรูปลักษณ์ยังไงเอาเป็นว่าติดตามดูแบบนี้พอเห็นปั๊บเนี่ยไม่แน่ใจดูตามภาพข่าวปุ๊บอ่ะอย่าลืมไปดูว่าลูกๆของเรามีเก็บไว้กับตัวหรือเปล่า
ครับ ครับย้ำนะฮะจากงานวิจัยเนี่ยชัดเจนว่าเยาวชนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสมองจะถูกทำลาย
อืม ค่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่ฝากกันไว้นะคะ